นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับของศิลปินของเรานะครับยังอยู่ข้างหลังอีกมากมายนะครับ วันนี้ขอประทานอภัยด้วยครับ ลูกหลานท่านสอบนะครับเพิ่งมาเดินทางมาถึงเมื่อกี้นะครับสักครู่หนึ่งอีกสิบกว่าท่านนะครับ
สาธุสาธุสาธุ พุทธังปูเชมิธัมมังปูเชมิสังฆังปูเชมิ ทีมงานพระเอกเทพดำรงวงศธร ขอส่งศิลปินฝ่ายหญิงและฝ่ายชายออกร่ายรำเพื่อเป็นการสักการะบูชาแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานณสถานที่แห่งนี้อันมีหลักเมืองเป็นที่ตั้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลพิภพจักรวาลเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าครองเจ้าบึงแม่พระคงคาแม่พระธรณีตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลพิภพจักรวาลได้โปรดรับรู้ได้ว่าณขณะนี้ทีมงานพระเอกเทพดำรงวงศธร ได้ส่งศิลปินฝ่ายหญิงและฝ่ายชายออกร่ายรำเพื่อเป็นการสักการะบูชาหากมีสิ่งใดผิดพลาด ทีมงานพระเอกเทพดำรงวงศธรต้องขอสมาภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วย แต่ถ้ามีความดีอยู่แล้วไซ ขอให้ถูกอกถูกใจทั้งหญิงทั้งชายที่ได้มาชื่นชมในค่ำคืนวันนี้มีงานการครั้งใดครับกราบฝากไว้ในอ้อมใจ สนราคาปรึกษาหารือได้เลยทีเดียวครับ ท่านที่อยู่บริเวณภายนอกนะฮะเข้าสู่บริเวณภายในได้เลยทีเดียวนะเรามีเก้าอี้สำรอง ไว้มากมายเลยทีเดียวนะครับ กราบขอบพระคุณ ผู้ทรงเกียรติทุกๆท่านนะฮะที่ให้เกียรติมารับชมในค่ำคืนวันนี้ตลอดกระทั่งแฟนคลับเนาะที่เดินทางมาจากหลายๆสถานที่ด้วยกันเลยทีเดียว
กราบขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีครับกราบพี่น้องชาวขอบพระคุณพี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ ซึ่งเดินทางมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกราบขอบคุณอย่างยิ่งครับสำหรับทางด้านสภาวัฒนธรรมกราบขอบคุณอย่างยิ่งครับสำหรับทางด้านคุณป้าประวงประธานวัฒนธรรมนะครับกราบขอบคุณทางทางด้าน ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทนะครับและก็ทุกหน่วยงานนะครับที่เอ่ยนามก็ดีไม่เอ่ยนามก็ดีขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ วันนี้จากทีมงานการแสดงของ น้องสารเทพดำรงวงศธรครับ วันนี้เราจะภูมิใจเสนอ
ชับชับ
ในแบบ สีสันของพี่น้องชาวจังหวัดชัยนาทครับ
เอายิ้มหน่อยแล้ว นี่คือศักยภาพของทีมงานพระเอกเทพดำรงวงศธร กราบฝากไว้ในอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องกันไว้ด้วยช่วยกันสนับสนุนครับ
วันนี้พบกับทางด้าน นางเอกเสียงพริ้วน้องหมิวเขมจิราครับรองแชมป์ไมค์ทองคำแปด แล้วก็พบบทบาทการแสดงหน้าเวทีของ นางเอกพีรยาแสงประทีปนางเอกโรคพระราชทานจากองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาครับสองใบซ้อนนะครับจากวิไลนาฏศิลป์อ่างทอง แล้วก็พบกับน้องปลายฟ้าวราพร ครับศิลปินหน้าเวทีเป็นบุตรหลานของท่านนะครับพี่น้องชาวจังหวัดชัยนาทนะครับขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินหน่อยครับ ขอบคุณมากครับสลับเสียงปรบมือนะครับ ขอจัดภูมิใจเสนอจากในท้องเรื่อง เลือดพี่ น้ำตาน้อง
ชัยนาทเมืองดี บารมีหลวงปู่สุข ถิ่นเพาะปลูกส้มโอแตงกวา ชื่อลือเลือง แหล่งธรรมชาติสวนนก น้ำประเทือง ท่องเที่ยวเขื่อนเจ้าพระยา พาสุข ใจ
การโชว์ชุด สีสันจังหวัดชัยนาท ร่วมกับการแสดงภายในนะท้องเรื่องเลือดพี่น้ำตาน้อง
ท่านพี่สุรรามสิงห์ หัวเมืองชัยนาท อุดมสมบูรณ์ไปได้ทั่วทิศ แผ่นดินใหญ่ปัญจลา ไม่เห็นจะขาดแคลน ท่านพี่ดูสิ มีแต่สาวกำนันสวยๆทั้งนั้น
ดินแดนแห่งเรา เกิดความทุกข์ยากเข็ญ มาเป็นเวลาช้านาน แต่หาเลยไม่ ดินแดนถิ่นนี้ กลับอุดมไปด้วยอูข้าวอูน้ำ สมคำร่ำลือ
ใช่แล้วท่านพี่ ความคิดของน้อง มีอยู่ในหัว เราเข้ามาสืบดูหอคูประตูรบ ก็เป็นแผนการขั้นต้นของเราแห่งแผ่นดินหงสา อยากได้กับหงสาสักคนไหมล่ะท่านพี่ <laughs>
อีกฉากนี้ครับพบกับพระเอกเดี่ยวเดชาพรและการน้องเจธนากรครับ
พระผู้สืบทายาท กษัตริย์ใหญ่ แต่แม่เอ๋ยอยู่ในข่าย คมคืน แสนลำเค็ญ เป็นเมืองขึ้น พระคมคืนเกินใคร
ความคิดติดชิง สมิงมัชชา น้องพี่สุรรามสิงห์ นิสัยทะเยอ เย่อหยิ่ง สมกับเป็นสิ่ง สืบสาย ยิ่งคิดยิ่งแค้นอยากทวงดินแดนกลับคืนแผ่นดินคนอื่นไม่เอา ในวังหงสาต้องพาเศร้า ยิ่งคิดยิ่งเฝ้า ใจหาย จะเป็นหรือตายก็ไม่เห็นแปลกเพียงแค่ บทแอกล้างอาย
สมิงมัชชะ
รับรางวัลก่อนครับท่านพี่
ครับขอบพระคุณมากนะครับผม ขอขอบคุณด้วยนะฮะเป็นตัวแทนให้กับสาวแดนไกล ขอขอบคุณคุณแม่ ลำดวนจิตไทยนะฮะ แม่ของวงดนตรีปีพาทเจือลูกจอ ขอขอบคุณด้วยนะฮะไม่มีรางวัลก้างเคียงเหรอ
ความคิดในหัวของน้องสมิงมัชชะ ท่านพี่เองก็เห็นด้วยประการเมืองด่าน แห่งชัยนาท อุดมสมบูรณ์ ท่านพี่ก็รู้ดี มีจิตเป็นที่ตั้งของคนชัยนาทนั่นก็คือหลวงปู่สุข
ใช่ ดังคำที่กล่าวไว้ว่า หลวงปู่สุขรือชา เขื่อนเจ้าพญารือชื่อ น้ำระบือ สวนนก ส้มโอดอกขาวแตงกวา ถ้าฉะนั้น
ท่านพี่ ขนาดหัวเมืองชัยนาท อุดมสมบูรณ์ด้วยประการนี้ แผ่นดินปัญจลา เป็นแผ่นดินแห่งวังหลวง จะอุดมสมบูรณ์เพียงใด แล้วเหตุไฉนใหญ่กัน เราซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งหงสา จะต้องส่งสวยสาอากรทุกเมื่อเชื่อไป พอได้แล้วท่านพี่ ความคิดการส่งสวยสา ให้กับแผ่นดินปัญจลา สมควรที่จะหยุดได้แล้ว น้องสมิงมัชชะ ซุ่มกำลังพล อยู่ใกล้กับสวนนก พร้อมเมื่อไรเพียงแต่คำสั่งของท่านพี่ บุกเข้าสู่แผ่นดินปัญจลา เพื่อปลดแอกล้างอาย
สมิงมัชชะ เมื่อเยื้องย่างมาเยือนจึงสั่งพระเยือนทัพใหญ่ พระว่าจุดมุ่งหมายพระมี ใช่จะมาดวด อวดดี
สอง
จุดหมายพระมีดังหมาย
กูขอประกาศกึกก้องวันนี้กูต้อง ตามติด ไปตามวิสัย ประกาศสิทธิ์โดยที่ไม่คิดสืบสาย แผ่นดินอนุรักษ์ต้องหลบลี้เห็นเพียงเป็นผี มีภัย
ทางด้าน น้องบอยพอเทวาครับ และติดตามด้วย น้องตั้ม กิติโชค และติดตามด้วยน้องเคอโนชาครับ สาวศิลปินสุดหน้าเวทีครับ
ขอ รำนำกำหนด เป็น อรรถรส นำเรื่อง กษัตริย์ไทย มีใจ ประเทือง เป็นพ่อเมืองอุปถัมภ์
จอมไตรลง องค์อนุรักษ์ เป็นผู้ สูงศักดิ์วงศา เป็นชาติเชื้อ นอเนื้อราชา ไม่ผิด มาตราตกต่ำ
โอรสจอมคิง นามสิงขาด อยู่ใน บัญญัติ เห็นอยู่ ปว งชนหญิงชายได้เชิดชู ใครไม่ รบหลู่ ล่วงล้ำ
ปกครองไพร ป่าประชาชี ไม่เคย มองสีสดใส ทั่ว ทุกยำน้อยใหญ่ ไม่เคยมีใคร เหยียบย่ำ องค์อนุรา
ขอบคุณครับ
ชทรงสถิต ด้วย ทศพิธ
ขอบ
ราชธรรม
ใช่ครับ ขอบคุณ พี่เปิ้ลขอบคุณพี่ทิพย์ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ รางวัลออนไลน์ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ
ขอบคุณออนไลน์ด้วย ขอบคุณนะครับ
พี่เปิ้ลแม่สาวนะฮะแม่ชวลีนะพี่เก๋ด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกคนเลย
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะ ขอบคุณ
ขอบพระคุณนะครับ
เจ้าของรางวัลน้ำใจจากทุกทุกท่านเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่เปิ้ลด้วยนะครับ
ขอบคุณแม่ด่วนนะครับขอบคุณครับ
เหนียวใช่ไหมตรงนี้ก็ได้เนี่ย
เดี๋ยว
ขอบคุณครับขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับ
รอไอ้ตั้มมารับรางวัลให้ครบก่อน
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับ
เออ
กระหม่อมสิงคาด ขอกราบพระบาทเจ้าพี่ทั้งสองพระองค์พระเจ้าค่ะ
พรใดพรเลิศ พรใดประเสริฐจะเป็นของเจ้าทั้งสองเถิดน้อง
กระหม่อมอนุรักษ์ถวายพระพรต่อพระเชษฐาด้วย
เสร็จพี่มีความสุขเหลือเกิน ตั้งแต่ราชบิดาราชบารดาสิ้นวันทศลงไป ก็มีเจ้าอนุรักษ์
ด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
พร้อมด้วยสิ่งข้านี่แหละ เป็นคู่คิดกับเสด็จพี่อนุราชมาโดยเสมอ
ได้ขอได้ช้าพระเจ้าพี่
สิ่งที่สำคัญมากที่สุด หงสาวดีตกเป็นเมืองขึ้นของเรา
ทรงได้โปรดเถอะพะยะค่ะ ขณะนี้แผ่นดินหงสาวดีนำทัพมาแล้วพะยะค่ะ
พระเชษ หงสาวดี
องค์สาวดียกทัพมาพระเจ้าค่ะ
มันคิดปกแอกออกจากบายอย่างนั้นเหรอ
การครั้งนี้แล้ว หงสามันกระด้างกระเดื่อง โปรดสั่งการเถิดเจ้าพี่
บัญชาการมาเถิดพระเจ้าข้าพระเชษฐา
ไอ้สมิง มัชชะ พร้อม ด้วย ไอ้สุระ รามสิงห์
โปรดสั่งการเถิด
นี่มันย่ายิง ฟังขยาย
ด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
เจ้าทั้งสอง จงยกทัพใหญ่ มันคิด ขยาย รีบขยำ
เจ้าพี่สั่งปั๊บ รับคำปุ๊บแล้วก็รี บ สรุปออกรบ ศัตรูทั่วหน้า มันไม่มาน้อมนบนี่มันต้อง มาพบเพียงพรำ
ผิดธรรมดาหงสาวดี
ฟังเตรียมการ
จะมา
ทหารต้องเสียเราทัพเถิดพระเจ้าค่ะ
ย่ำยี ยกใหญ่
มาคิดปลดแอกจากป่าอย่างนั้นเหรอ
ยกทัพมาท้า องค์ทรงไทยเดี๋ยวมันจะพายเพียงพำ เมื่อมันแข็งข้อ ขอสวมเขี้ยว แล้วก็ ไปเคี้ยว สงคราม
ทูลเชิญเสด็จเถิดพระเจ้าค่ะไปเถิดน้องพี่เร่งเดินทางกันเลยดีกว่า
ไปด้วยกันน้องพี่
พระเจ้าพี่ อ๋อเฮ้
ท่านราชครูตะขยี
พระเจ้าค่ะ
เดินให้ไวๆหน่อย
มันฉันดูแลทหารอยู่
โอ้โห มัวไปดูนกอยู่ได้
ระวังพระวรกายด้วยพระเจ้าค่ะเจ้าพี่ ระวังพระวรกายด้วยพระเจ้าค่ะ
กูขอดื้อรั้น ปัญจลา แผ่นดินหงสา เดินสุ่ม พอเจอเหยื่อใหญ่ กูก็หมายขยุม คิด จะมาคุมเขี้ยวใหญ่
ยกกองทัพมาประทะ แล้วกูขอชนะลือนาม
สู้เขาราชครู
ใครอยากจะตายถ้าละก็ตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามึงสาม
เดี๋ยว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 ก่อน
เดี๋ยวลืมก่อนถ้ากูสาม
ไอ้ฉาก ไอ้
เชี่ย
ฉากไอ้ฉากแรกทำไมไม่ออกเขา
ออกไม่ทัน
ทำไม
ไม่ค้างจากรถกู
หายเพิ่งมาถึงเนี่ย
ถ้าอยากจะตายเฮ้ยก็ตามมึงสามกูสามสดใส
มันเรื่องอด จะปลดแอกที่บิดา เคยแบกสองบ่า ท่านต้องมาขาดวิลสิ้นชีวาพักว่าถูกเจ้าข้าก่อนใคร มันเป็นรอยแค้นแสนลำเค็ญเกิดความทุกข์เข็นคำคม เก็บสวยสา มาสะสม ความทุกข์ตรอมตรมแตกตาย ความทุกข์ ตอมตรม ความทุกข์ตรอมตรม ตามไร ใช่มาอวดดังสร้างอัปเดตจะจับพระเอกยัดเฟซไวไฟ
ร้ายกาจนักนะ
จะมากเกินไปหรือเปล่า
คิดจะมาปลดแอก ร่างอาย กูไม่ยอม ง่ายๆเหมือนคนโง่ ฝีมือชาย
ระวังตัวให้ดี
รีบใช้มาโชว์ถ้ามีฝีมือเป็นชาย รีบใช้มาโชว์กูไม่ใช่ คนโง่ พูดง่ายๆ
จงกลับไปซะ สุรรามสิงห์ นี่หรือ
ระวังตัวนะน้อง
จอมคิงเนื้อคน วันนี้จะสู้ เพราะกูมีสน อย่ามาปะปนปีนป่าย
คิดมาเอ่ยเออท้า ปลดแอกสิ่งที่เจ้าแบกอยู่บนบ่า ทัพยังมีน้อยน้อยหนักหนาโปรดฟังคำข้า เอ่ยใคร นี่จะมาปลดแอก ยังโอแอ เห็นที่กลับไปแต่ความอาย
สมิงมาชา จัดการ
ได้ขอรับท่านพี่ ราชครูตะขยี
พระเจ้าค่ะ
โชว์ฝีมือ โชว์ฝีมือให้มัน
เอาไว้ละอ่อนออกก่อนเลย
ระวังตัวด้วยน้องพี่
ระวังตัวสิข้า
ระวังตัวด้วยไอ้หนูตัวนี้มันร้ายกาจ
เจ้าพี่อนุรักษ์ระวังพระองค์ด้วยพระเจ้าค่ะ เป็นอะไร